ดิว
ดิวชั่น
ดู channel นะครับ วันนี้
เสียบเสียบเสียบ
จะมาเล่น Minecraft EE นะครับ ถ้า
โอ้ยโอ้ย
มีเสียงอะไรรบกวนขอ
ใคร เอา
โทษอภัยเลยนะครับ บางคนก็ถามว่าโกงหรือเปล่าครับพี่นะครับ ผมไม่ได้โกงนะครับ ผมไม่ได้เสกอะไรมาเลยนะครับ ปีกนี่ผมครับเอาจากขนนกหรืออะไรนะครับ
ทำไม โอ้ยตอนนี้
นี่ครับ
ส่ง
ผมสร้างเอาเองเลยนะครับ
ตี ส่ง
เขาหาว่าผมโกง แม่ง โคตรจากตีปากเคยว่ากูโกงเลยว่ะ
เอ้ย
ครับ แล้วเราขอนอนก่อนนะครับ
ส่งต่อไปให้มาสิมาสิ
ได้ยินเสียงว่าจะมีซอมบี้อยู่ใกล้บ้าน แล้ว
อืม
อยู่ในประตูเมืองก่อน
อืม
บางคนถามว่าพี่ครับเอาเอนภูมิมาจากไหน ก็ไปฆ่าจากแอนแมนมานะครับ นี่นะครับแล้วผมก็
ไม่
ทำฟาร์มนะครับ
ให้
เราฟาร์มเอนเดอร์พู นี่นะครับฟาร์ม เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ดูนะครับ อ๋อกำลังสิเจาะ มีคนถามว่าผมโกง แล้วเราจะไปบินไปที่หมู่บ้าน ABC
โอ้ยิงอัดเลย
นะครับ
พี่ดิวดู ดูดู โอ้ย
นะครับ ให้มีเสียงในรบกวนขออภัยด้วยนะครับเฮ้ยตกหูเอื้อโอ้โหแม่งเอ้ยลืมใส่ปีก
ตูแบง
แม่งเอ้ยตกเลยกู โอ้เวลกู21เวลกูแดง6เอง โอ้โห เจริญนะกู
ตูแบง
เจริญ ไป
ไปดิวะ
มา นะครับก็ มาดูกัน part หน้านะครับว่าผมจะทำอะไรนะครับผมก็ จะไปหาบ้าน NPC นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปแบบนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับลาก่อนบ๊ายบาย
มาทางนี้